คราวนี้หลวงพี่ก็ ยังปลื้มอยู่ในบุญวันที่ 22 เมษายนเนาะไม่ทราบว่าใครได้มาเข้าสู่มั้งเอ่ย โอ้สาธุเนาะก็คงมาซูมเนาะเพราะเขาให้มาซูมใช่ไหม นะ เป็นบุญที่พิเศษ แล้วก็ได้เห็นภาพในภาพนี้ดูเนาะ ภาพนี้เลยโอ้ มองแล้วรู้สึกไงเอ่ย ใจมันนิ่งเลยเนาะ ใจนิ่งหบซูมเข้าไปที่ศูนย์กลางกาย มีรูป นะ นั่งสมาธิและตรงกลางกายก็มีดวงกลมๆมองเนี่ยนี่ภาพแบบภาพนิ่งๆเนาะเรารู้สึกว่าสบาย สบายใจจังเลยได้มองเนี่ย แล้วเหมือนกับว่าใจเราเนี่ยจะขยายคุมไปทั้งโลกเลยเนาะ ตรงภาพเนี้ย ถ้าเราจับข้อคิดดีๆเนี่ย จะหมายความว่า คำที่ คุณครูไม่ใหญ่ท่าน ได้เคยบอกพวกเราเสมอว่า เมื่อเราสว่าง โลกก็จะสว่างด้วย เห็นไหม ที่บริเวณองค์พระที่นั่งตรงศูนย์กลางกายนี้ดวงกลมสว่างสว่าง จะสว่างที่สุดเลยเนาะแล้วก็ขยายไปทั่วทั้งโลกทั่วทั้งโลกใบนี้ ทุกคนก็จะได้รับความสว่างที่ตรงนี้ อย่างเสมอภาคกัน ตรงนี้นี่ให้ปลื้มเอาไว้เนาะ